กราบสวัสดีครับ พระอาจารย์ธีร พระไร้นาม และพี่น้องในกลุ่มปัญญาวิมุตติทุกๆ ท่านนะครับ จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ และให้อนุญาตเผยแผ่ ข้าพเจ้านายธนพล โคตรสุวรรณ เพื่อเป็นธรรมทานนะครับ เพื่อคนที่จะมาศึกษาธรรมะให้ถึงแก่นธรรม ตามรอยของพระอาจารย์ธีร พระไร้นามนะครับ ประสบการณ์ของผมก็คือเหมือนคนทั่วไปนะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันหรือเกิดมานะครับ ก็มีแรงบันดาลใจแต่ละคนในการสอดแสวงหาอยู่หากินนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับ ประสบการณ์ก็คือเมื่อเกิดมาก็ศึกษาหาความรู้นะครับ โดยช่องทางตามที่เหตุปัจจัยนะครับ จนเติบโตมาเป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเองจนมาถึงปี 2519 60 นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็มีความเจริญเติบโตของธุรกิจนะครับ พอถึงจุดหนึ่งธุรกิจนั้นก็มีการไม่บรรลุนะครับ ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ก็แปลตรงๆ ก็คือนะครับ เจ๊งนะครับ ในการไว้ใจนะครับ ในการทำงานและบริหารนั้น พอเจ๊งมาปุ๊บนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราผิดพลาดข้อไหนเหตุไหนนะครับ จู่ๆ ก็มีวันหนึ่งนะครับ ก็มีสภาวะว่าเราตายแล้วจะไปไหน หรือตายแล้วเราจะไปอยู่ที่ใดนะครับ เมื่อสภาวะนั้นมันเกิดขึ้นนะครับ เราก็ต้องทำไงครับ เราก็ต้องตามหาครูบาอาจารย์เหมือนทุกๆ คนนะครับ ว่าอยากจะรู้ว่าตายแล้วไปไหนนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่านะครับ การที่นิพพานนั้น ตอนนั้นยังไม่ทราบนะครับ แค่อยากจะรู้ว่าตายไปไหน ไปอยู่ภพภูมิไหนให้ดีขึ้นหรือเปล่าหรือยังไง อันนั้นยังไม่อยู่ในความคิดนะครับ ทีนี้ก็ไปเสาะแสวงหาตามครูบาอาจารย์นะครับ ตามแหล่งต่างๆ ตามช่องทาง YouTube เพื่อนแนะนำมานะครับ ทุกสิ่งอย่าง ก็เหมือนจะดีนะครับ ก็คือไปศึกษาในหลายที่นะครับ ไม่ว่าการเดินจงกรมสมาธิ นั่งสมาธิเป็นหลายชั่วโมงนะครับ <laughs> การแข่งกันนั่งสมาธิใครได้นั่งได้นานที่สุดนะครับ นั่งวันละ 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงนะครับ อดข้าวอดน้ำนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่ทราบนะครับ แค่อยากจะรู้ว่าตายแล้ว เราจะไปไหน เราอยู่ยังไงนะครับ ก็เสาะแสวงหาจนมาถึง มีวันหนึ่งนะครับ ในการ วัดแห่งหนึ่งนะครับ ในภาคอีสานใต้นะครับ ก็มีคลิปให้ไปดูจิตนะครับ มีคลิปให้ไปดูจิต เราก็ไปปฏิบัติธรรมนะครับ ดูจิตเนี่ยเพื่อไปถึงนิพพานนะครับ คำว่านิพพานเราก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าผมเอาความคิดเป็นใหญ่นะครับ ตอนนั้นเอาความคิดเป็นใหญ่ เลยไม่รู้คำว่านิพพานหรือตายแล้วไปไหนยังไม่ทราบนะครับ ก็ยังมีลังเลสงสัยนะครับ คนมีความคิดเยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเขานะครับ ที่ไปประพฤติปฏิบัติธรรมในสถานที่ดังกล่าว ก็มีข้อวัตรต่างๆนะครับ อันนั้นเขาก็จะบอกว่าแล้วแต่ที่จะปฏิบัติเลยนะครับ เขาก็ไม่ได้สอนอะไรละเอียดนะครับ จะบอกว่าถ้าจะดูจิตเนี่ยก็ให้สังเกตนะครับ ให้สังเกตว่าจิตนะครับ จิตมันอยู่ไม่ไกลแล้วครับ อยู่ระหว่างหน้าอย่างเงี้ย อยู่ระหว่างหน้าเลย แต่เราก็ไม่เข้าใจละจิตอยู่ระหว่างหน้า เราก็พยายามจะหา คือใช้ความคิดเป็นใหญ่ ใช้ความคิดเป็นนายนะครับ แล้วคราวนี้ก็พอเราไปมันจนตรงนั้นน่ะ คนจะเข้าไปเยอะมากครับ คนเป็นร้อยเนาะ เข้าไปในสถานที่ปฏิบัติธรรม มันก็จะมีหลายๆคนก็แชร์ประสบการณ์ว่าการประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ละคนก็มีอัตตานะครับ มาแนะนำกัน ตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรมานะครับ แต่ได้แต่ความ เขาเรียกภาษาอีสานว่า หูซื่อๆ <laughs> ก็แต่มีความรู้สึกว่าเฉยๆ มันอยู่เฉยๆ อยู่จู่ๆ มันก็เฉยๆ นิ่งๆ ไปนะครับ แต่ตอนนั้นคำว่านิพพานเนี่ย มันยังไม่ได้อยู่ในความโฟกัสที่เราอยากจะรู้ เพราะว่าตอนนั้นเราอยากจะรู้ว่าเราตายแล้วไปไหน เราแค่อยากจะรู้ว่าตายแล้วเราจะไปไหนนะครับ ช่วงนั้นก็นิพพานอะไรเราก็ไม่เข้าใจหรอกครับ เพราะว่าเราใช้ความคิดเป็นหลัก ทีนี้เราก็แสวงหาอีกหนึ่งนั่นแหละว่าครูบาอาจารย์ที่ไหนอะไร เราก็ไปอยู่ใน YouTube แล้วก็ชอบฟังครูบาอาจารย์หลากหลายนะครับ ที่ดังๆ ที่เป็นพระอรหันต์ต่างๆนะครับ ทุกสถาบันนะครับ ไปก็คือพูดง่ายๆก็เสาะแสวงหามาเกือบจะครบหมดแล้วครับ ทุกเจ้าสำนักนะครับ ก็ว่าได้ แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีเหตุปัจจัยว่าเราจะไปอีกครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ได้เตรียมสัมภาระเรียบร้อยแล้ว แต่มีเหตุปัจจัยว่าไม่ได้ไปนะครับ ไม่ได้ไป พอไม่ได้ไปแล้วก็มีความวิตกกังวลนิดนึงนะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ได้มาเลื่อนดู YouTube ว่า เอ๊ะ เราจะไปฟังใครดี เพราะว่าตรงนั้นเราไม่ได้ไปแล้ว เราก็ไม่ได้เสียใจแล้วครับ แต่ว่าแค่ไม่ได้ไป ก็เลื่อนดูก็มีพ้นทุกข์ได้เพราะรู้เด้งขึ้นมาหลายครั้งเราก็เขี่ยออกไป เขี่ยออก เพราะว่าพ้นทุกข์ได้เพราะรู้คืออะไร เพราะว่าเราตอนนั้นยังไม่เข้าใจนะครับ เสร็จปุ๊บ อ้าว ธีร พระไร้นาม ธีร พระไร้นามแสดงว่า เขาต้องมีอะไรแน่ๆอะไรนี้ครับ พอเสร็จปุ๊บก็เข้าไปดู เปิดฟังมันแรกนะครับ มันสะดุดใจเลยว่าสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมหรือครูบาอาจารย์อื่นที่เขาแนะนำในการดูจิตหรือในการประพฤติปฏิบัติอะไรต่างๆนะครับเขาไม่ได้ชี้ให้เห็นว่าที่จริงแล้วนะครับไม่มีใครเกิดนะครับ ไม่มีใครตายนะครับเขาเป็นธาตุใสๆของเขานั่นเอง นะครับโอ้โหเราฟังทีแรกนะครับ ฟังวันแรกช่วงเดือนแรกๆก็ประมาณกันยาเนาะกันยา2567เรานี่เองฮะ ฟังก็ไม่ได้เป็นเรื่องเวลาเพราะว่ามันมีภาระด้วยเหตุปัจจัยมีงานนะครับงานเข้ามาเยอะมาก นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็ฟังแล้วก็หายไป นะครับทิ้งช่วงหายไป นะครับพอตุลาไปปลายตุลา ไปปลายตุลามาก็เลยมาฟังเริ่มฟังเป็นจริงเป็นจังนะครับปลายตุลา นี้ฟังแบบนอนสต็อปครับฟังไม่หยุดเลยฟังจน คือประเภทว่าเข้าห้องน้ำไปไหนนี่หูนี่ต้องเหน็บพระอาจารย์เลยครับ ฟังแล้ว มันเหมือนเราเข้าใจ แต่ไม่เข้าใจก็งงเหมือนกันทำไมมันเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าตัวที่ว่าอธิบายนิดนึงไอ้ที่ไม่เข้าใจเนี่ยคือเราไม่เข้าใจแต่จิตเขาเข้าใจนะครับจิตตัวเองอ่ะจิตเดิมแท้ของเขาเข้าใจ ซึ่งมนุษย์ของเราเนี่ยบังเอิญผมเป็นมนุษย์ที่ใช้ความคิดเป็นหลักนะครับ ทีนี้ไอ้ความคำว่าเขาไม่เข้าใจของผมเนี่ยก็คือว่า ผมใช้ความคิดไปปรุงแต่งต่อว่าไอ้สิ่งที่พระอาจารย์ชี้ไปนั้นน่ะ มันเป็นความจริงแล้ว มันความจริงอะไรเรายังไปสงสัยต่อนะครับแต่ว่าจิตเขาตอบเรียบร้อยแล้วก็คือ เขาบอกว่าสิ่งที่เราเห็น นั่นน่ะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรานะครับมันเป็น แค่ อุปกรณ์แห่งหนึ่งของกระเพื่อมของจิตนะครับที่เขาเป็นธาตุเรียนรู้นะครับคือเขาอยากจะรู้อะไรเขาจะมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหูนะครับตาจมูกลิ้นกายอะไรแล้วแต่พวกนี้เป็นอุปกรณ์ของจิตนะครับที่เขาสร้างขึ้นมา อัตตาตัวตนซึ่งพระอาจารย์ได้ถ่ายทอดได้สุดยอดนะครับยิ่งฟังเข้าไปนะครับอยู่มาวันหนึ่ง ก็โพ่งขึ้นมานะครับโพ่งขึ้นมาในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้โพ่งแบบ คนปกตินะครับ นอนฟังพระเทศพระอาจารย์แล้วก็รู้สึกฝันแล้วก็น้ำตาไหลออกมาทั้งคืนนะครับ ก็เลยถึงเหตุปัจจัยในการที่เราจะรายงานตัวทีนี้ก็ติดต่อแอดมินเข้ามานะครับแอดมินเข้ามาในช่วง ปลายเดือนตุลานะครับปลายเดือนตุลาแล้วเข้ามานะครับเข้ามาฟังเทปพระอาจารย์ต่อเนื่องแล้วครับก็มี ในกลุ่มเขาก็จะมีบอกว่าให้ฟังต่อเนื่องเนืองๆนะครับ1 เดือนเดี๋ยวนี้ผมก็ฟังต่อเนื่องมาครบ45 วันนะครับปรากฏก็ได้สำเร็จในการที่จากเดิมทีบอกว่าเราจะตายแล้วไปไหนตอนนี้ ได้ เขาเรียกว่า ได้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็คือ นิพพานนั่นเอง หรือจิตเดิมแท้ หรือจิตประภัสสรนั่นเองครับ ขอให้ทุกท่านติดตามผลต่อไปนะครับ ในกลุ่มแอดปัญญา 9 นะครับ ใครสนใจในการบรรลุธรรมนะครับ ในแอปปัญญา 9 นะครับ ของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม และกลุ่มพี่น้องปัญญาวิมุตติ แอปแดง แอปฟ้านะครับ แอดเข้ามาครับ แอดปัญญา 9 นะครับ สาธุครับ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จัก ให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ID Line @panya9 ได้เลยครับ ขอบคุณครับ Thank you for watching.